สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านเพิ่มเติมความรู้ เป็นภาษาพาทีปสองหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะคะ อย่างแรกนะคะเป็นการอ่านสระในหน่วยนี้ จะมีสระอัว สระเดียวนะคะ สระอัว แบบนี้อ่านว่าสระอัวนะคะ ต่อไปมาอ่านสะกดคำที่ผสมสระอัวกันนะคะ คำแรกคำว่าตัว พยัญชนะก็คือตอเต่า ผสมด้วยสระอัว สะกดว่าตออัว อ่านว่าตัว ตออัวตัว แบบนี้นะคะ คำที่สองคำว่าคั่ว พยัญชนะก็คือขอไข่ ผสมด้วยสระอัว มีวรรณยุกต์โทนะคะ เวลาอ่านสะกดให้สะกดว่า ขออัวขัว ไม้โทคั่ว ขออัวขัว ไม้โทคั่ว แบบนี้นะคะ